มันเหมือนกับที่เราเขียนเอาไว้จนเราแบบขนลุกอะดึงดูดความรัก ดึงดูดการงาน ดึงดูดเงิน ดึงดูดสิ่งดีๆเข้าชีวิต มันทำได้จริงไหม วันนี้เราจะมาชวนคุยเรื่องกฎแห่งแรงดึงดูดกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอยู่กับ MonaMaison นะคะ เป็นอีก EP หนึ่งที่คิดว่าทุกคนรออยู่นะคะ หลายคนถามเข้ามาใน Instagram บ่อยมากๆเลยนะคะ ว่าช่วยพูดเรื่อง law of attraction หน่อยเห็นมีพูดแบบเป็นออเดิร์ฟมาแบบเรียกน้ำย่อยในคลิป Get Ready with Us นะคะ หลายคนอยากจะฟังมากขึ้นว่าเรื่อง law of attraction มันจริงไหม สามารถใช้กฎแห่งแรงดึงดูดเนี่ยดึงดูดสิ่งดีๆ พลังงานดีๆ คนดีๆ งานดีๆ ดึงดูดอะไรเข้ามาในชีวิตได้บ้าง ดึงดูดได้จริงไหม แล้วถ้าเกิดทำได้ทำได้ยังไงบ้าง ในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแชร์สิ่งที่เรา research มาแล้วก็สิ่งที่เราใช้ในชีวิตประจำวันที่ผ่านๆมานะคะ ก็ใครที่กำลังสนใจเรื่อง law of attraction หรือมีความสงสัยนะคะ ก็สามารถฟังได้จนจบเลยนะคะ แล้วก็ขอ disclaimer ไว้ก่อนนะคะ ว่าเรื่องนี้มันเป็นแล้วแต่ส่วนบุคคลจริง ๆ เลยเนาะใครจะเชื่อหรือไม่เชื่ออันนี้คือแล้วแต่นะ เราไม่ได้มา convince ทุกคนว่าจะต้องเชื่อเหมือนเรานะ ส่วนในคลิปนี้นะคะ ก็อยากจะมาแชร์trick ที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็คิดว่าหลาย ๆ คนน่าจะเอาไปปรับใช้ในชีวิตส่วนตัวได้เหมือนกันค่ะ อย่างแรกนะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้นะคะ ก็คือความหมายของ law of attraction กฎแห่งแรงดึงดูดคืออะไรนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะหลาย ๆ อย่างนะคะ ข้อมูลที่เราหามานะคะ ก็จะมาจากเว็บไซต์ mindvalley แล้วก็ Tony Robbins นะคะ Material ทุกอย่างนะคะ ข้อมูลอ้างอิงเราก็จะใส่ไว้ให้ใน description box ด้านล่างเลยนะคะ สามารถไปกดดูอ่านต่อได้เลยค่ะ ส่วน definition ที่ตรงตัวนะคะ เราขอหยิบมาจากเว็บไซต์ Unlockment นะคะ ก็คือเขาบอกว่า law of attraction เนี่ยก็คือหลักปรัชญานะคะ ที่เกิดขึ้นมาในช่วงปี 1887 นะคะ ที่เขาบอกว่าความคิดดีนะคะ ก็จะดึงดูดสิ่งที่ดี ส่วนการคิดลบนะคะ ก็จะดึงดูดอะไรที่ลบๆเข้ามาค่ะ ซึ่งอันเนี้ยยึดจากความคิดที่ว่า like energy attract likes นะคะ หรือว่าพลังงานที่เหมือนกันมักดึงดูดเข้าหากันนั่นเองค่ะ ส่วนในเว็บไซต์ mindvalley นะคะ เขาก็พูดถึง law of attraction ไว้ว่า ถ้าเรารู้วิธีใช้มันแล้วก็ประยุกต์มันผ่านการฝึกฝนนะคะ เราก็จะสามารถดึงดูดสิ่งที่เราต้องการในชีวิตเข้ามาหาเราได้ค่ะคำถามต่อไปนะคะ แน่นอนที่ทุกคนจะต้องมีก็คือแล้ว law of attraction เนี่ยใช้ยังไงนะคะ มีขั้นตอนยังไงบ้างในการทำนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เหมือนจะง่ายแต่ก็ยากนะคะ ก็คือตัดสินใจก่อนค่ะว่าเราต้องการอะไร หลาย ๆ คนอาจจะแบบเคยคิดกว้างๆนะว่าเออฉันก็อยากได้เงินหลักล้าน หลักสิบล้าน หรือว่าฉันก็อยากจะเลื่อนขั้นงาน หรือว่าอยากจะมีแฟนหล่อๆลองคิดดูว่าสิ่งที่เราต้องการในชีวิตเนี่ยคืออะไรบ้างนะคะ อาจจะโฟกัสเป็นอย่างๆไปก็ได้นะคะสมมติว่าเราต้องการที่จะเก็บเงินซื้อรถ เราก็อาจจะต้องคิดว่าเราอยากได้รถยี่ห้ออะไรรุ่นไหน feeling ด้านในเป็นแบบไหน แล้วก็ถ้าเกิดเราได้เข้าไปในรถแล้วได้ขับมันจริง ๆ เราจะรู้สึกยังไง คือให้นึกถึงมันทุกรายละเอียดจริงๆอะแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือให้นึกถึงด้วยว่าตัวเองจะรู้สึกยังไงเมื่อเราได้รับสิ่งสิ่งนั้น เราจะดีใจแค่ไหน เราจะรู้สึกตื้นตัน หรือว่าเราจะรู้สึก happy แล้วก็หลังจากนั้นเราจะใช้ชีวิตยังไงเมื่อเราได้สิ่งนั้นมาคือ จริง ๆ แล้วว่าอันนี้นะคะก็เป็น step ของการเตรียมตัวแหละว่า ถ้าเกิดเราได้สิ่งนั้นเข้ามาจริงๆอะเราพร้อมสำหรับชีวิตแบบนั้นไหมเนาะสมมุติว่าถ้าเกิดตอนเนี้ยเราเป็นคนตัวเปล่าแล้วเปลือยไม่มีอะไรเลย แต่เราอยากได้รถคันละแบบ 20 ล้านอะไรเงี้ยเกิดเราได้มาจริงๆ ค่า maintenance เอยที่จอดเอยเราพร้อมสำหรับสิ่งนั้นไหมนะคะ ก็ step นี้มันก็เป็นการที่ช่วยเรากลับมาคิดด้วยนะว่าเป้าหมายที่เราอยากได้จริงๆ หรือว่าสิ่งที่เราอยากได้จริงๆ มันเหมาะสมกับชีวิตเราไหมแล้วหลังจากที่เราได้มาชีวิตเราจะเป็นยังไงแล้วเราพร้อมไหมที่จะได้รับสิ่งนั้นนะคะ ข้อที่2นะคะก็คือการทำให้ตัวเองอยู่ในโซนพลังงานเดียวกับสิ่งที่เราอยากได้รับนะคะ step นี้นะคะไม่ต้องมองไปที่ไหนไกลเลยค่ะ ให้มองกระจกแล้วมองกลับมาที่ตัวเองนะคะ ก็คือเริ่มต้นที่ตัวเราเองนั่นเองนะคะ อย่างแรกที่สำคัญมากที่สุดเลยนะคะ เราว่ามันก็คือ positive self talk นะคะ จริงๆ เรามีแบบเกริ่นๆมาในหลาย ๆ วิดีโอแล้วนะคะ เกี่ยวกับการพูดกับตัวเองภายในนะ หรือว่าแบบ internal talk นะคะ วิธีที่เราพูดกับตัวเองภายในเนี่ยเราว่าสำคัญมากเลยนะ จริง ๆ แล้วอะถ้าเกิดเราต้องการสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่แบบ positive ต้องการเพื่อนที่ positive ต้องการงานที่ดีขึ้น ต้องการเงินที่เยอะขึ้น แต่ภายในแล้วอะถ้าเกิดเราเป็นคนที่พูดลบๆ คิดลบๆ กับตัวเองตลอดเวลา เราเชื่อว่ามันก็ไม่สามารถที่จะดึงดูดสิ่งที่ดีๆ ได้ หรือว่าถ้าดึงดูดได้ก็อาจจะไม่สุดกำลังของเรานะคะ ใน step นี้นะคะ เราก็อยากให้ทุกคนลองฝึกพูดกับตัวเองใน way ที่มันเป็นบวกมากขึ้น อย่างแรกที่เริ่มต้นได้เลยนะสำหรับคนที่รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้พูดจาดีกับตัวเองขนาดนั้นข้างในนะคะ ก็ให้โฟกัสในการขอบคุณรู้สึก grateful รู้สึกขอบคุณสิ่งดีๆ ที่มีอยู่ในชีวิตตอนนี้ รู้สึกขอบคุณทุกๆอย่างเลยอะไม่ว่าจะเป็นของที่เราใช้คนที่อยู่ในชีวิตเราคุณพ่อคุณแม่เพื่อนแฟนต่างๆนะคะ ให้ลองนึกกับตัวเอง 2-3 อย่างต่อวันอะว่าเฮ้ยวันนี้เรา happy กับอะไรบ้าง สมมติว่าวันนี้เฮ้ยเราทำทุกอย่างได้ราบรื่นเลย ไม่มีอะไรขัดขวางรู้สึกว่าทุกอย่างมัน smooth นะคะ ก็ happy รู้สึกขอบคุณกับตรงนี้มากเลย หรือว่าเฮ้ยวันนี้เราตื่นมาเราไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอะไรเลย รู้สึกว่าร่างกายแข็งแรงดี อันนี้เราก็สามารถรู้สึกขอบคุณได้เหมือนกัน หรือว่าหัวหน้าคอมเมนต์งานมาได้คอมเมนต์ที่บวกหัวหน้าชม ก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่รู้สึกขอบคุณนะคะ จริงๆแล้วว่าระหว่างวันนี้มันมีอะไรที่เราสามารถขอบคุณได้เยอะมากเลยนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากก็ได้นะคะ อาจจะเป็นเราที่เริ่มต้นทำสิ่งที่ดีๆก่อนแล้วรู้สึกว่าhappy จังกับตัวเองที่เรามี energy ที่จะทำอะไรที่ดีๆ แบบนี้ให้คนอื่น ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับใจจริงๆนะ ถ้าเกิดใจมันบวกอะอะไรมันก็บวกไปหมดนะคะ ก็การคิดบวกเนี่ยมันเป็นเหมือนกล้ามเนื้ออย่างหนึ่งเหมือนกันนะ ก็คือถ้าเกิดเราออกกำลังฝึกให้มันแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะเราว่ากล้ามเนื้อของการคิดบวกเนี่ยก็เป็นอะไรที่แข็งแรงขึ้นได้แน่นอนสำหรับทุกคนค่ะ ข้อที่ 3 นะคะก็คือ visualize success ค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือต้องอาศัย skill มโนนิดนึงนะ การ visualize success นะคะก็คือการมโนแสร้งทำว่าเรามีสิ่งสิ่งนั้นที่เราต้องการแล้วนะ แล้วก็ให้เราแบบเพลิดเพลินไปกับมันนะคะ เขาบอกว่านักกีฬาบางคนก็ใช้ trick นี้ด้วยนะ ก่อนที่เขาจะแบบลงแข่งจริงๆอ่ะเขาจะนึกภาพไปเลยว่าตอนที่เขาแข่งเนี่ยเขาจะใช้ท่าไหนบ้าง เขาจะบุกคู่ต่อสู้ยังไง หรือว่าเวลาเขาทำคะแนนได้ เขาจะรู้สึกยังไง มันจะฟินแค่ไหน ก็คือให้ขุดเอาจินตนาการทั้งหมดที่มีนะคะ มาใช้กับขั้นตอนนี้เลย ให้รู้สึกถึงภาพแล้วก็ความรู้สึกของสิ่งที่เราอยากได้นะคะ ว่ามันเป็นยังไง แล้วก็ถ้าเกิดเราได้มาจริงๆเนี่ยมันจะฟินแค่ไหน ในส่วนของ Tony Robbins นะคะเขาก็แนะนำให้นั่งสมาธิควบคู่กันไปด้วยกับการ visualization นะเพื่อว่าจะได้แบบจะเป็นการทำสมาธิแล้วก็เห็นภาพได้แบบชัดเจน รู้สึกได้ชัดเจนมากขึ้น อันนี้ก็แล้วแต่ คนถนัดเลยเหมือนกันนะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ เราว่า step เนี้ยเป็น step ที่ค่อนข้างยากเลยนะ ก็คือการ surrender หรือว่าการ detach นะคะ ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปนั่นเอง โดยที่ไม่คาดหวังกับมันค่ะ เขาบอกว่าจงใจเย็นและอดทนนะคะใน step นี้ เพราะเราไม่มีทางรู้เลยว่าสิ่งที่เรา visualize ไปอ่ะมันจะมาถึงเมื่อไหร่เนาะ บางคนคือเขาบอกว่าเขาสามารถ manifest เงินได้แบบเร็วมาก 1 วันก็ได้แล้ว หรือว่าแบบบางคนอาจจะใช้เป็นเดือน บางคนอาจจะใช้เป็นปีด้วยซ้ำถ้าเกิดเป้าหมายใหญ่มากจริง ๆนะคะ แต่ว่าระหว่างที่เรารอสิ่งที่เราต้องการอยู่นะคะ ก็ให้เรารู้สึกขอบคุณแล้วก็รู้สึกดีๆในทุกๆวันค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่เราเริ่มใช้ในปีนี้แล้วก็เริ่มลงมือทำจริงๆนะคะ ก็คือการทำ vision board ซึ่งอันเนี้ยมันช่วยในเรื่องของ visualization นะ การที่ทำให้ตัวเองเห็นภาพมากที่สุดเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากในขั้นตอนของ visualization ซึ่งปีนี้นะคะเราก็ได้ทำ vision board ของตัวเองนะ แล้วเราก็จะมาสอนทุกคนทำด้วยวันนี้นะคะว่าเฮ้ย vision board มันคืออะไรทำยังไงนะคะ ขอหยิบมาโชว์ก่อนนะคะ อันนี้คือ vision board ของเรานะคะ ซึ่งอันเนี้ยมันมีหลาย ๆ อย่างมากนะคะ คืออันเนี้ยทำไว้สักพักแล้วนะคะ ช่วงประมาณเดือน 4 เดือน 5 ถ้าจำไม่ผิดนะคะ ก็เป็นช่วงที่แบบเริ่มกลับมาทำ YouTube รู้สึกว่าต้องการเติมพลังให้ตัวเอง แล้วก็คืออยากมีอะไรให้เราเห็นกับตาทุก ๆ วันว่าเฮ้ยเรากำลังที่จะ work ไปสู่อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จริง ๆ ไม่ได้มีแค่เรื่องของ YouTube นะ จริงๆYouTube ก็คือเป็นเรื่องที่อยู่ตรงกลางๆเหมือนกันนะ ก็คือเราเลือกที่จะใส่รูปโล่ของ YouTube นะคะ อันนี้จะเป็น YouTube Silver Button สำหรับ Creator ที่มี 100,000 Subscriber ขึ้นไปนะคะ ก็ใครที่กำลังเชียร์เราอยู่นะคะ อย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ด้วยนะ อื่นๆนะคะที่เราต้องการก็คือเนี่ยเรื่องของสุขภาพ เรื่องของการเงิน แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ต่างๆนะคะ จริงๆ Vision Board นะคะ มันก็คือการรวมกันของสิ่งที่เราต้องการและสิ่งที่เราอยากจะ manifest ให้เกิดขึ้นในชีวิตเรานะ ซึ่งจริงๆมันก็มีได้หลายอย่าง คือเราอะอยากให้ทุกคนค่อนข้างที่จะมีโฟกัสกับการใช้ law of attraction แทนที่จะเป็นแบบใส่เข้าไป 10 อย่าง 15 อย่าง อาจจะโฟกัสสัก 3-5 อย่างอะไรอย่างงี้นะคะ แล้วก็step แรกเลยอะคือเราอะจะนึกถึงเป้าหมายของเราก่อนว่าเราอะอยากได้อะไร เป้าหมายที่ใหญ่ ๆ ในชีวิตเราในปีนี้คืออะไร คือจริงๆ พยายามจะอัปเดต vision board ทุกๆ ปีนะคะ ในปีนี้ถ้าเห็นตามธีมตรงนี้เลยก็คือจะมีแบบเรื่องการงาน การเงิน แล้วก็ความสัมพันธ์ แล้วก็มีเรื่องของแบบสุขภาพนิดๆ หน่อยๆ ด้วยนะคะ พอเราเริ่มเขียน goal เราออกมาแล้วอะเราได้สักแบบ3-5 เรื่องใหญ่ๆปุ๊บ เราก็ค่อยหาข้อมูลหรือ research เพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของรูปนะคะ เราหาจาก Pinterest เพราะเรารู้สึกว่า Pinterest เนี่ยเป็นแหล่งที่รูปภาพสวย คือไม่ต้องใช้เวลาหารูปนานอะแล้วก็หารูปตาม category ที่เราต้องการนะ อย่าง Vision Board ที่เราทำนะคะ เราก็จะหาข้อมูลเกี่ยวกับYouTube แล้วก็มีเกี่ยวกับการเงิน การลงทุน แล้วก็อาจจะมีแบบเกี่ยวกับความสวยความงามสุขภาพเล็กน้อยมาปะปนให้มันดูเป็นไลฟ์สไตล์ คือมองไปแล้วไม่ได้ดูเครียดเกินไปนะ มองไปแล้วยังรู้สึกสบายๆเพลินๆได้อยู่นะคะ พอเราได้รูปทั้งหมดแล้วนะคะ เราก็จะเอามาจัดเรียงกันนะคะใน Canva สำหรับคนอื่นนะอาจจะใช้โปรแกรมอื่นก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าCanva มันสะดวกดีง่ายดีนะคะเราก็จะอัปโหลดรูปเข้าไปใน Canva แล้วก็เอามาจัดเรียงให้มันสวยงามนะคะ อันนี้ก็คือแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยว่าจะจัดรูปยังไงแต่เราอะจัดให้มันดูง่ายๆนะคะ grouping สิ่งที่ใกล้เคียงให้อยู่ใกล้ๆกัน แล้วเราก็จะเติมคำที่เรารู้สึกว่าเป็นจุดสำคัญของปีนี้สำหรับเรานะคะ ซึ่งใน Vision Board ของปีนี้ของเรานะคะ 3 คำที่เราเลือกก็คือ wealth นะคะ คือความมั่งคั่งนั่นเองก็คือเกี่ยวกับเรื่องการเงินเนาะแล้วก็ 2 ก็คือ growth นะคะ ก็คือการเติบโต ไม่ว่าจะเป็นการเติบโตในแบบชีวิตส่วนตัว หรือว่าชีวิตการทำงาน หรือว่าการทำ YouTube ต่างๆนะคะ เราเน้นในการแบบเติบโตพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ข้อที่ 3 เลยนะคะก็คือ connection connection ก็คือไม่ใช่แค่ connection ทางธุรกิจการงานนะคะ แต่ว่าเป็น connection ทั่วไปเลยที่เรารู้สึกว่าเราอยากให้มีคนดีๆ คนที่บวกๆ คนที่จะพาชีวิตเราไปที่ดีนะคะ อยู่รอบข้างเรา เพราะเรารู้สึกว่าการที่เรามีแต่คนดีๆ รอบตัวมันเป็นอะไรที่ทำให้เราประสบความสำเร็จ หรือว่ารู้สึกมีความสุขกับชีวิตได้ง่ายมากๆเลย ฉะนั้น connection ก็เลยเป็นคำสุดท้ายที่เราเลือกสำหรับปีนี้ค่ะ อีกเทคนิคหนึ่งที่เราใช้ส่วนตัวนะคะก็คือ scripting scripting เนี่ยก็คือการเขียนนั่นเองนะคะ อย่างที่หลายๆ คนรู้ก็คือเราเป็นคนที่ชอบเขียนอยู่แล้วเนาะ ในการ scripting เนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแตกต่างเลย scripting นะคะคือการเขียนโดยการสวมรอยเวอร์ชั่นของเราที่ได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้ว อันเนี้ยจะแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวเลยนะที่เพิ่งทำไป เราไม่แน่ใจว่าเขียนช่วงไหนนะ ช่วงก่อนไปเขาใหญ่หรือช่วงตอนที่ไปเขาใหญ่เลย ช่วงนั้นนะเราอยู่ประมาณ 6-7,000 subscribers เราก็ได้มีการแบบมานั่งคิดกับตัวเองเนาะ เพราะนี่มันก็เลยกลางปีมาแล้ว เราก็เลยมาคิดว่าสำหรับปลายปีนี้เราจะจบที่เท่าไหร่ดี เราอะคิดไว้คร่าวๆตอนต้นปีว่าสัก10,000แล้วกันเนาะ10,000 subscribers แต่ว่าถ้าเกิดเรามาดูการเติบโตของช่องเราต่อเดือนแล้วอะจะโตประมาณ 1,000 subscribers นะคะ ถ้าพูดก่อนหน้านี้นะ เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยปลายปียังไงอะเราก็เกิน 10,000 แน่นอน ฉะนั้นเราควรที่จะตั้งเป้าหมายที่มันใหญ่ขึ้นท้าทายขึ้นอีกนิดนึง เอ๊ะเราจะอยู่ที่ 12,000ไหมนะแต่ในใจของเราอะเราคิดว่าเราถึง 15,000 ได้ โดยการประเมินความสามารถของตัวเองในการแบบผลิตคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆ แต่พอคิดไปคิดมาเราคิดว่าอ่ะ12,000แล้วกันเนาะเราคิดว่าเราสามารถถึง 12,000 ได้ก่อนสิ้นปีนี้เราก็มานั่ง visualize ว่าถ้าตอนที่เราได้ 12,000 subscribers มันจะรู้สึกยังไง เราจะรู้สึกยังไง แล้วเราจะรับมือกับมันยังไงนะคะ ตอนนั้นก็คือคิดไปแล้วว่าเราอยากที่จะมีวิดีโอหนึ่งของเราที่มีคนดูเยอะมากๆเลย ที่ทำให้คนเข้ามาดูช่องเราเยอะๆ ได้ discover ช่องเราว่าเฮ้ยช่องนี้มันมีคอนเทนต์ที่มีประโยชน์นะ มีคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะ ไม่เคยเจอจากช่องไหนมาก่อน เราอยากให้มีคลิปหนึ่งอะที่ดึงดูดคนเข้ามาเยอะๆ เพื่อเขาจะได้ discover อะไรที่เขาชอบ เพราะเรารู้สึกว่าในช่องเราอะมันมีคอนเทนต์แบบหลากหลายมากๆสำหรับทุกคนเลยที่ทุกคนเอาไปพัฒนาชีวิตตัวเองได้นะคะ อันนี้คือหลักๆของช่องเรา ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเขียนไปนะว่าแบบวันนี้ฉันดีใจมากเลยที่ฉันตื่นมาพร้อมกับ 12,000 subscriber รู้สึกตื่นเต้นดีใจมากที่มี 1 คลิปของเราที่ไปแบบค่อนข้างไวรัลมีคนดูเยอะมากทำให้มีคนเข้ามา subscribe เยอะมากๆวันละเป็นร้อยเลยเราเขียนแบบนี้เลยอะแล้ววันที่เราไปเขาใหญ่เราตั้งโพสต์ไว้อยู่แล้วนะคะเราตั้งโพสต์คลิปเก็บเงินล้านแรกเอาไว้นะคะซึ่งตอนนั้นอะวันนั้นรู้สึกว่าเราไปเที่ยวโคราชด้วยมันกำลังขับรถไปแล้วก็รู้สึกว่าคลิปนี้จะ perform ดีไหมนะไม่รู้ว่าคนจะแบบ get ไหมเพราะเราเคยทำคลิปการเงินออกไปคลิปนึงแล้วรู้สึกว่า feedback ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่รู้สึกว่าคลิปนี้มันเต็มไปด้วยเทคนิคที่เรารู้สึกว่ามันใช้ได้จริงใครๆก็ทำได้นะคะแล้วตอนแรกอะคิดว่าเอ้ยหรือไม่โพสต์ดีหรือว่าเปลี่ยนชื่อคลิปดีคือคิดไปแหละต่างๆนานาเลยเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะช่วงนั้นไปเที่ยวก็เลยแบบก็ตามนั้นละกันก็ตั้งเวลาโพสต์ไปก็รอโพสต์นะคะแล้วหลังจากคลิปนั้นลงไปแบบ 2-3 วันอะคือมัน pick up แบบ pick up ดีไม่ไหวอะคือแบบคนเข้ามาดูเยอะมากคนเข้ามาคอมเมนต์เยอะมากแล้วมันทำให้ช่องเราแบบเขาเรียกว่าทะยานเลยอะตอนนั้นคือแบบกราฟมันจะอยู่อย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆมันไปปรื๊ดอย่างนี้เลยเพราะคลิปนี้คลิปเดียวนะคะมันเหมือนกับที่เราเขียนเอาไว้จนเราแบบขนลุกอะอันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณเลยนะไม่ต้องเชื่อก็ได้นะคะแล้วว่ามันก็อาจจะเป็นแบบtiming ของชีวิตด้วยแหละกับ timing ของการทำช่องด้วยเพราะว่าเราทำมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะก็รู้สึกขอบคุณมากๆแล้วก็รู้สึกว้าวกับการสคริปต์นั้นมากเลยนะคะก็คือเรารู้สึกว่าไม่เคยนั่ง scripting แบบตั้งใจแบบนั้นแล้วเห็น result แบบเร็วมากเป็นอะไรที่ต้องตั้งสมาธิแล้วก็ทำอีกเพราะรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบมันว้าวจริงๆคือสำหรับใครที่ไม่เคยลองนะคะเราแนะนำเลยแบบให้นั่งเงียบๆกับตัวเองแล้วก็ลอง visualize แล้วก็ลองเขียนออกมาดูเรารู้สึกว่าอย่างแรกเลยที่สำคัญมากคือสมาธิการโฟกัสกับตัวเองลองคิดกับตัวเองให้เห็นภาพจริงๆเนาะว่าสิ่งที่เราต้องการมันเป็นยังไงถ้าเราได้มาแล้วเราจะรู้สึกยังไงบ้างนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะไม่มากก็น้อยคือมีคนทักเข้ามาถามเข้ามาเยอะจริงๆนะคะก็เลยตั้งใจมาทำให้นะคะหวังว่าจะฟังกันรู้เรื่องนะเราว่ามันเป็นเรื่องนึงที่อธิบายยากมากๆเลยแต่ว่าก็ตั้งใจทำมาให้ทุกคนดูจริงๆนะคะยังไงก็ขอบคุณมากที่ดูจนจบนะคะอย่าลืมกดไลค์และก็ subscribe ด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ